เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Chilling ครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะมา Recap นะครับ ในการเล่นไปจบ Aatrox 3 ดาวนั่นเองครับ ก็จะเล่นเป็นในส่วนของ comp Void ไปนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆว่าร่างทรงคนนี้ของผมนะครับ เขาเล่นยังไงจนได้ Aatrox 3 ดาวเลยนั่นเองครับ โอกาสแจ้งเกิดมาแล้ว ใครว่าแข่งเกมต้องเป็น pro player เท่านั้น GSOT เปิดกว้างให้ทุกคนแล้วครับ วิธีสมัครง่ายนิดเดียวแค่ล็อกอินผ่านหน้ากิจกรรม เลือกโซนของคุณ แล้วกดลงทะเบียนก็เตรียมลุยราวหนึ่งได้เลยทันที ที่สำคัญของรางวัลรอบนี้บอกเลยว่าคุ้มจัดครับ ไม่ว่าจะเป็นของรางวัลในเกมหรือของพรีเมียม เพราะรายการ GSOT เท่านั้นนะแค่ลงมาจอยก็ได้ลุ้นเพียบเลยนั่นเองครับสำหรับใครที่เริ่มลุยแล้วนะ มาดูเส้นทางสู่แชมป์กันครับ ทุกคนเนี่ยจะเริ่มที่ 1,000 LP เท่ากัน ต้องไต่ถึงเป้าหมายในแต่ละรอบนะครับ รอบ1เนี่ย 1,200 LP รอบ 2 1,250 LP รอบ semi-final 1,300 LP แล้วก็รอบ final ครับ ใครแต้มสุดคือที่ 1 นั่นเองฮะ ตอนนี้มีผู้เล่น no name หลายคนฟอร์มแรงนะ น่าจับตามองสุดๆครับ อย่าลืมติดตามการแข่งขันด้วยนั่นเองครับ ที่รวมเหล่าตัวตึงมาประชันกันครับ ใครยังไม่สมัครรีบเลยนะครับ แล้วเจอกันใน GSOT ครับผม มาดูกันที่ augment แรกครับ อุ้ยเป็น augment ระดับลุงด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวดูซิว่าน้องเขาจะเลือกอะไร โอ้โห มี level up level up นี่คือผมแทบจะหยิบทุกครั้งนะครับ ถ้ามาอันแรก เพราะว่ามันเป็นอันโกงจริงครับ นี่ครับเราได้เลเวลมาแบบปูดปาร์ตเลยนะครับทุกคน แล้วก็บอร์ดที่น้องคนนี้เขาตั้งนะครับ ตั้งเป็นยอร์เดนก่อนนะ กดเลเวลไปขึ้น 5 เลยครับ ตรงนี้ เดี๋ยวดูซิว่าจะเล่นอะไร Encounter เป็น Augment ระดับ Prismatic นะครับทุกคน อันสุดท้ายนะ โอเค เหมือน เฮ้ย ได้บลอมมาจากไหนวะเนี่ย เอาว่ะ เป็น 4 ยอร์เดนนะครับทุกคน อยู่ที่เลเวล5 เดี๋ยวใส่ไอเทมไปปลดล็อกในส่วนของอันนี้ได้ไหมป๊อปปี้นะครับ แต่ว่าไอเทมมันมีแค่ 2 ชิ้นเลยโอ้โหแต่ได้บลอมมานี่น่าจะเอาเรื่องอยู่เลยนะ ต้นเกมแบบนี้ได้บลอมมาแบบนี้อึดๆเลยครับ แล้วมาเจอคนนี้ไม่ได้ตั้งบอร์ดแบบตึงเท่าไหร่ครับที่น่าจะไหวแบบสบายๆเลย อันนี้เป็นรอบ GSOT น่าจะรอบ 2 แล้วทุกคน ผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีบอทอยู่เนาะ เดี๋ยวต้องดูรอบเลยท้ายๆนะครับ มันน่าจะไม่มีบอทแล้วนะ ตรงนี้ก็ชนะไปนะครับ
The bigger they are, the harder I hit 'em.
มาที่2-6เลยนะครับทุกคน โอ้โห เปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเลยนะเลเวล5 high roll มากครับ ได้เบลเวตมาเพิ่มด้วยก็เลยเปิดวอยเพิ่มไปนะครับทุกคน เปิดไปตั้งแต่รอบนี้นะ เพราะว่าได้ 3 แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวได้รีเพโรมาน่าช่วยได้ดีไม่ขึ้น น้องเขาเลือกที่จะโรบาทไปด้วยนะ สงสัยแบบเงินเหลือเยอะก็เลยแบบโรบาทไปด้วยนั่นเองครับ ตรงนี้มี2 lose streak นะครับทุกคน แล้วก็มีเงิน 20 แล้ว ถ้าแพ้ไปได้เนี่ยก็จะดีมากๆ มี roll ฟรีครับ2 roll น่าจะได้จากการที่แพ้ไปนั่นเองนะ เจอในส่วนของยอร์เดนครับสแลมไปที่เป็นจูแล้วก็ห้อยในส่วนของ เกาะนะ น่าจะรอเปิดในส่วนของป๊อปปี้นั่นเองครับ อันนี้คือน้องเขาเลือกทำฮอแล้วก็หยิบดาบเนาะ นิดนึงนะครับ มันได้เบลเวตมาแล้วแหละ แต่คนนี้ก็น่ากลัวอยู่นะครับ เพราะว่าได้ในส่วนของ level up เหมือนกันนะครับ น่าจะไปเล่นบอร์ดริกไรบวกซิกหรือเปล่าครับ แต่ว่าเราได้เบลเวตมา high roll มากๆครับ ตรงนี้ก็ชนะไปครับเสียดายครับไม่ได้มีในส่วนของแพ้ชนะเข้ารอบมอนนั่นเองนะ มาดูกันที่ augment อันที่2นะครับ เป็น augment ระดับโกนั่นเอง อันสุดท้ายเป็นลุงเนาะ เพราะว่าเป็น Encounter ครับ เดี๋ยวดูซิว่าน้องเขาเลือกหยิบอะไรนะ roll ทุกอันเลย หยิบอันแรกหรือเปล่าครับ เพราะว่าอันแรกเนี่ยน่าจะดีสุดแล้วนะเหมาะมากๆครับกับการไปเล่นวอยนะซิว่าจะเลือกอะไรหยิบอันแรกนะครับ เพราะว่าอันที่เหลือเนี่ยไม่ดีเลย แล้วก็น้องให้ roll มากนะ ได้การเล่นกับมิสฟอร์จูน คืออยู่เลเวล6นี่คือตัว4คอร์สนี่มันออก 5% แต่มันออกเยอะมากๆครับในบอร์ดของน้องนะ ตัวแกะ2ดาวครับ ตรงนี้เป็น4วอยอยู่ครับรีพอโรรออีกประมาณ 3 รอบก็ได้แล้วนั่นเองนะ มาที่ 3-6 เลยนะครับปลดล็อกรีพอโรเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเปิดในส่วนของ6วอยได้แล้วปะ มีมาซาฮาไหมไม่มีนะครับ ถ้ามีมาซาฮาเนี่ยเปิดได้เลยนะ level up ครับ ยังไงก็การันตีในส่วนของบารอนอยู่แล้วนะ เพราะว่าบารอนเนี่ยต้องไปเปิดจบที่เลเวล10นะครับทุกคนแล้วก็ลงตัววอยครบ 7 ตัวนั่นเองครับ มันได้ง่ายอยู่แล้วนะ แกขายบรัมทิ้งไปเลยนะ จริงๆการเล่นกับรักเนี่ยตรงนี้ก็ขายทิ้งได้ แล้วก็ roll เปิดมาซาฮาก็ได้นะครับ เพื่อที่จะได้แบบมันได้6วอยอ่ะ6วอยมันได้ไอเทม3ชิ้นไง mutation มันเลยเก่งนะครับ ไอเทม mutation อันนี้ ได้อยู่นะทุกคนไม่แย่ครับ โอ้ดีหมดเลยนะครับสำหรับผมไม่แย่เลยดีหมดเลยนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีที่สุดนะ โอ้โหมาเจอในส่วนของไบอาครับ2สเตรเกตสเตรเกตแสงครับตึงเหลือเกินแต่ว่าไม่ไหวกับเบลเรตที่ใส่ดูดเลือด3ชิ้นครับป้าจัดนะเบลเรตใส่ดูดเลือดมันตายกี่โมงเนี่ย พอใส่ดูดเลือดเยอะแบบนี้นะ นี่ไงเตรียมตัวครับเลเวล8ได้ Aatrox แล้วแน่นอนครับ เพราะว่าดูดเลือดเยอะเหลือเกินครับ ตรงนี้ชนะไป 6 ครั้งนะได้ดูดเลือด 47 เลยนะ ต้องใส่ดูดเลือดด้วยนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัว Slayer แล้วก็ตามต้องใส่ให้มันได้นะครับทุกคน มาที่ 4-1 เลยนะครับ ได้วอยแล้วอีกหนึ่งตัวก็คือมาซาฮาเปิดเป็น 6 วอยครับ ที่ตรงนี้กด 8 ได้เลยนะครับ เลือกทำเป็นในส่วนของไอเทม Void Staff กับ IE นะ ไม่รู้ว่าจะไปใส่อะไร อาจจะเล่นใช้ฝั่ง AD หรือเปล่า แต่ว่ามี IE เนี่ยตอนสุดท้ายมันก็ไปลงที่บารอนได้นะครับ กดเวลได้นะ ตรงนี้ไม่แย่นะครับทุกคนถ้ากดอ่ะ เพราะว่ามันเลเวล8แถมเรามี6 win streak แล้วลงตัวละครได้อีกหนึ่งตัวเนี่ย มันก็ทำให้เราสามารถรักษาได้นะ win streak นะครับ แต่ตรงนี้มันเจอในส่วนของยอร์เดนครับที่ โอ้โห ถามจริง level up บวก forward thinking ครับ อมเงินไป 132 ทองนะ ก็คือกดมาได้เนี่ยบอกเลยนะครับ ไอ้นี่แน่นอนนะ เวล10แน่นอนนะครับบึ้มบึ้มเพราะว่าเงินเยอะเหลือเกินเอาไปฝากไว้นะแต่ข้อเสียนะเพราะว่าบอร์ดไม่ได้แข็งเกินไปนะจริงๆเนี่ย 4-2 เราจะเป็น8ยอร์เดนใช่ไหมทุกคนแล้วก็เอายอร์เดนแกมแบ็กมาเพื่อขึ้น9ขึ้น10นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเราโดนเงินอมไปแล้วนะอาจจะบอร์ดอ่อนลงไปจากเดิมนิดนึงส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าไม่ต้องหยิบแล้วก็ได้นะ forward thinking นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเปิด8ยอร์เดนได้อยู่แล้วจาก level up ใช่ไหมเรารวยอยู่แล้วเราขึ้นเองได้อยู่แล้วนั่นเองนะมาดูกันที่อาเมนอันสุดท้ายครับเป็นลุงแน่นอนครับนี่เดี๋ยวดูซิว่าน้องเขาเลือกอะไรครับ เป็นอีคอนหรือเปล่าอุ้ยอันนี้เป็น roll ฟรีแบบตึงๆนะ ดูว่าจะหยิบอะไรนะครับทุกคน โอเคแล้วหยิบกลางจริงครับบอกเลยว่าได้ roll บึ้มบึ้มนะได้รับแต้มสุ่มร้านค้าฟรี10 ครั้งในทันทีแล้วก็ได้รับอีก4 ครั้งในทุกรอบจนจบเกมนั่นเองครับได้เบลเวตอีก1ตัวอันนี้น่าจะ roll cap stabilize board แล้วนะแต่ว่าอาจจะลืมใส่เทปไปกับ ฮอกมอเนาะจริงๆก็คือต้องใส่ เร็วๆนะครับทุกคนแต่ว่ามันเพิ่งขึ้น8แหละ 4-1 ใส่ปุ๊บปุ๊บมันจะได้ไคสามา stabilize board เร็วๆนะ ตรงนี้เนี่ยสามารถ roll ให้เบลเวต2ได้เลยนะเพราะว่ามันแพ้ครับเนี่ยแถมเรามี7 roll ด้วยนะส่วนตัวเนี่ยแนะนำให้ roll 7 roll จนกว่าเบลเวตจะ2ก่อนหรือรีเพลโร่2นะครับค่อยขึ้นเวลก็ไม่สายไปนะครับเพราะว่าเงินเราเนี่ย นะครับเยอะเหลือเกินแล้วก็เรามี roll ฟรีเรื่อยๆอยู่แล้วนะ โอเคครับแล้วรอบนี้มาเจอน่าจะยอร์เดนที่แท้จริงนะครับเพราะว่าหยิบในส่วนของ Prismatic Ticket นะครับทุกครั้งที่สุ่มร้านค้าคุณมีโอกาส50ที่จะสุ่มเพิ่มนั่นเองครับยังไงก็3ดาวทั้งบอร์ดได้เลยนะครับแต่ตรงนี้ยังเป็น6ยอร์เดนอยู่ครับคิดว่าไม่น่าไหวกับเรานะแถมไอเทมเนี่ยเป็นในส่วนของฝั่ง AD นะต้องทำทิซาน่า3ดาวอาจจะเล่นทิซาน่า reroll หรือเปล่าครับเบลเวตดูเลือดเยอะเหลือเกินครับเพราะว่าเป็นดูเลือด3ชิ้นนะตรงนี้ชนะไปครับ มาต่อรอบ4-3ครับนี่ปลดล็อก Aatrox แล้วเพราะว่าอยู่ที่เลเวล8แล้วก็ดูดเลือดเยอะเหลือเกินครับเดี๋ยวดูซิว่าลงตัวอะไรไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะครับบรัมนะครับทุกคน นี่น่าจะใช้ roll ฟรีไหม เปลี่ยนเอ้ยก็เก็บของมอนะ เลือก ถอดของนะครับนึกว่าจะขายนะถ้าขายนี่อาจจะสวยนิดนึงนะแต่ว่าจริงๆต้องลงคอกมอนะตรงนี้แทนมาซาฮานะครับเพราะว่าเป็น ไอ้นี่นะทุกคน long shot นะครับ long shot ไม่รู้ว่าน้องเขาลืมหรือเปล่าแล้วก็ใส่บัมไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นไอ้นี่นะทุกคน Aatrox ด้วยนะแต่ว่าตรงนี้เล่นพลาดไปแน่นอนนะครับต้องตรงนี้เป็น Aatrox นะครับได้เซเลเยอร์นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นคอกมอได้ long shot นะครับตรงนี้บอร์ดอ่อนไปเยอะเลยเพราะว่าใส่ unit ไปผิด2ตัวนั่นเองฮะได้ไคซ่าครับไคซ่าเลือกเป็นไอเทมฝั่ง AP ครับเป็นสายยืนซอยนะไม่สาย dash นะครับเนี่ยบอร์ดไม่ไหวหรือเปล่าเพราะว่าโดนในส่วนของเวนโฮโลโบนั่นเองฮะ โฮโลโบก็ยังเก่งนะเวนรีโลก็ยังเก่งนะครับ ไม่ไหวแล้วครับแพ้ไปครับตรงนี้
Evil, get shot.
On the roads we built.
มาที่ 4-5 เลยนะครับทุกคนเงินค่อนข้างเยอะบาทก็จริงๆต้องเอาออกได้แล้วนะน้องเขาอาจจะเก็บโลฟรีไว้เมื่อกี้จากการแพ้นะเปลี่ยนเป็น Aatrox ครับขายบัมทิ้งได้ลืมลงคอกมอนะคอกมออีกหนึ่งตัวนะครับทุกคนต้องลงคอกมอด้วยนะอย่างน้อยลง Aatrox เพิ่ม Slayer ดูเลือดตึงๆเลย ครับดูเลือดเยอะแล้วนะมาเจอในส่วนของอีทอลครับตรงนี้ stat โหแทบไม่ได้เก็บ500เลยนะคิดว่าน่าจะไหวชิวแล้วนะครับเพราะว่าไม่มี500คนนี้น่าจะแตกแล้วแหละนะ พออีทอลที่มันไม่ได้500เนี่ยมันอ่อนนะครับเพราะว่ามันไม่ได้บล็อกนอกจากจะแบบไปเฟกเป็นคอมอื่นเลยนะตรงนี้ก็ชนะไปนั่นเองครับ เหลือ60เองนะมาต่อที่ 4-6 ครับได้ไคซาอีกหนึ่งตัวนะครับตรงนี้ ไอ้นี่เสกบาทแล้วเมื่อกี้ครับแล้วก็ ตัวนี้ไม่ต้องเก็บแล้วได้นะโชแกตไม่จำเป็นต้องทำ3ดาวแล้วนะครับ นี้เลือกกดเลเวลไปมี21 โลแบบตึงๆนะแล้วก็ไอเทมเป็นในส่วนของเบลนะครับทุกคนเนี่ยเปลี่ยนตรงนี้นะครับอ่ะโล เอริพอโร2ครับแต่จริงๆถ้าอยากจะโลเนี่ยนะครับเพื่อนๆต้องโล ต้องตั้งนานแล้วนะไม่ใช่แบบมาเพิ่งโลตรงนี้นะ โชแกตก็ไม่น่าจะ3หรอกขายไม่ได้นะทำ40ดีกว่าโอเคทำ40ครับ คนนี้เป็นซิงค์2ดาวครับไอเทมก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่ที่น่าจะไหวชิลอยู่แล้วนะครับ ไหวไหมน่าจะไหวปะ ปั๊บปั๊บปั๊บโหโดนซิงค์อ่ะแต่เบลเวมันดูดเลือดอะถูกปะ คิดว่าไม่น่าโดนซอยตายนะ Aatrox ครับตรงนี้แทงให้ เออไหวไหมน่ะเอาดีติดแทงนั่นนะเวลเวทคุงไหลไปแล้วครับคิดว่าไม่น่าผิดพลาดครับตรงนี้ชนะไปครับไอ้บูเซอร์แทนบาทเนี่ยรีเพลอึดเลยนะมาที่ 5-1 นะครับทุกคนตรงนี้น่าจะกด9เลยแหละเดี๋ยวดูซิว่าน้องเขาเลือกทำของเป็นอะไรนะครับเนี่ยลงวูคองแทนบาทได้เนี่ยอ่ะ ว่าไม่ทันแล้วโอเคตรงนี้ก็ ขึ้นเลเวล9แล้วครับรอไป10นะไอเทมคัดเป็นอะไรอ่ะค่อยๆกดเลเวลเลยไม่ roll แล้วครับเอมเบซ่าตรงนี้ลงมาได้แวนควีเชอร์นะแต่บูเซอร์ไงก็มากกว่านะครับ ก็ของมอก็ยังไม่ได้ลงนะ ไอเทมนะครับตรงนี้อาจจะต้องทำในส่วนของไอเทมแท้งสปิริตไวเซตไปแล้วครับใช่ส่วนของรีพอร์แล้วเปิดของมาตรงนี้เป็นล็อตน่าจะทำเป็นกุนซูให้กับไคสาครับนี่ damage จ๋าๆครับมาเจอในส่วนของ ตัวปลอมนะครับเป็นยอร์เดนครับฟิชยังไม่สองครับแล้วก็ แทงผิดทางถึงแทงถูกทาง ก็มีกันเบดไม่น่าจะ one shot เราได้นะเรามีดูดเลือดด้วยครับตรงนี้น่าจะไหลไปแบบสบายๆแล้วอะคิดว่าไม่น่ามีอะไรผิดพลาดครับตรงนี้ ไหลไปครับทำ damage แพ้ที่หน้าหรือเปล่านะเอาดีไม่น่าแพ้นะโอเคครับเรียบร้อยครับตรงนี้ชนะไปครับ มาที่ 5-2 นะครับ ได้ชัยวาน่าชัยวาน่าเราใช้ได้นะครับ แล้วก็เคนเดตอาจจะไม่ได้ใช้ยังเก็บ roll ไว้ 25 roll แบบจุกๆ ตึงๆเลยนะครับ ดูซิว่าจะใช้ยังไง อาจจะเล่นบาทแล้วก็ all in เลยแหละ ตรงนี้ค่อยๆกดเลเวลไปครับ มีเงินอยู่อีก 50 อีกนิดเดียวก็ขึ้นได้แล้วนะครับ ใช้ไม่ได้จริงเก็บไว้ได้นะ ระหว่างนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็สู้กับคนไปเรื่อยๆ แล้วก็เก็บเงินเก็บ roll ฟรีไปนะครับ มันจะในส่วนของอีสทอครับ คนนี้น่าจะเป็นคนที่ผมบอกว่าไม่ได้เป็น 500 เพื่อปลดล็อกบล็อกนะครับนิโก้3ดาวเล่นเป็นนิจารี carry แล้วไหลไป แต่ว่าน่าจะโดน target แล้วกระโดดกลับไปครับนิจารีแล้วก็โดน target แล้วเอดอมไนฟ็อกขึ้นมายังตีฟรีอยู่นะครับ แล้วก็หันไป target แล้วเรียบร้อยครับ ตรงนี้ชนะไปครับ4 win streak นั่นเองครับ ที่ 5-3 ครับ ตรงนี้เล็กไซอัพเป็น 2 ดาวครับ น่าจะค่อยๆกดเวล โอ้โห รวยเหลือเกินครับ roll ฟรีตอนนี้มี 29 roll แล้ว scout นิดนึงครับ คนนี้นะครับเล่นเป็น 5 เดมาเซียนะครับ เป็นไคสาด้วยเขาใช้ไคสานะครับ คนนี้เล่นเป็น level up เป็น 8 ยอร์เดนนะครับทุกคน ฟีดจะ 3 หรือเปล่าน่ะ เอาดีไฟลุกนะครับ อันนี้เป็นอิสทอลครับเมื่อกี้แล้วก็เป็นยอร์เดนที่แท้จริงครับผม บอร์ดคนอื่นเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่เอาเรากด 10 มาเลยครับ roll เป็นบาลอนนะ อันนี้คือที่ผมไป scout ก็เลยไม่รู้ว่าเขา action phase นี้ด้วยนึกว่าจะเก็บเงิน 50 แล้วขึ้น 55 นะ จริงเนี่ยผมคิดว่าเก็บเงิน 50 ขึ้น 55 หรือ ขึ้น stage หน้าก็ยังได้นะ จะได้รวยๆครับ อันนี้เนี่ยเราเนี่ยเกมนี้แหละนะครับ ถ้าเราตัดสินใจพลาดนิดนึงเนี่ยครับเราไม่ได้ลงบาลอนใช่ไหมทุกคน ดิฟอยู่นะ ถ้ามันแพ้เนี่ยเราคงเซ็ง แต่ตรงนี้ก็ยังไหวอยู่ครับยอร์เดนที่แท้จริงไม่3ดาวเลยครับ ตรงนี้แพ้ไปครับ มาที่ 5-5 เลยนะครับ เราอยู่เลเวล10 แล้วนะ บาทก็ยังเสกตัว1บาทให้เราอีกนะ โอ้มี 31 roll ครับ roll ไปได้ บาลอนมาเนอะตรงนี้ก็น่าจะย้ายของเลยครับ ใส่ให้ บาลอนไปนะครับ roll บาลอน2ก็จบแล้ว แต่เอ็ดออฟไนท์เนี่ย ใส่เบลเวตอยู่ดีนะทุกคน roll แล้วครับได้อาร์ท็อกครับ อาจจะเก็บอาร์ท็อกอาร์ท็อก2ดาวครับตรงนี้ ไม่น่า roll แล้วนะ ไม่น่า roll แล้วนะครับ เก็บเงินไว้ได้ครับ ตรงนี้เรา top four แล้วนะ ชิวๆครับ ไปได้เป็น content ได้ครับไม่ใช่ในส่วนของเดมาเซียครับ มีกาลิโอหรือยังยังไม่มีครับ เพราะว่าดาวเดมาเซียน้อยนะ จริงๆเนี่ยต้องให้มันกดกาลิโอก่อนนะ เราถึงเปลี่ยนเป็น เวอร์ชันนี้ ดีกว่าครับ บาลอนตรงนี้ for free ครับ ตีเรื่อยๆ ว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร แล้วก็โฮโลโบเนี่ยนะครับ ต้องใส่เป็น เวนะ ไม่ได้ใส่ให้ไคสานะ เมื่อกี้เป็นไคสาสาย AD นะ เสีย value นะครับในการ dash ไป crash ด้วยนะของโฮโลบูครับ ที่น้องเขา roll ไปนิดนึงนะ จริงๆไม่ต้อง roll นะครับทุกคนถ้า roll เนี่ย roll รอบ 5-6 นะครับ นี่บาลอนหนึ่งตัวครับ บาลอน3หรือเปล่า รีพอร์เก็บไว้นะครับตรงนี้ roll ครับ ไคสา2ครับรีพอร์เก็บไว้ครับ ไม่น่าจะต้อง roll แล้วนะได้อาทองหนึ่งตัวครับ โอเคบารอน2ครับเนี่ยถ้าเป็นผมนะบารอน2เนี่ยหยุดโลแล้วนะครับโอเคเพราะโลมาแล้วแต่มันควรหยุดแล้วเฮ้ยเราได้บารอนอีกหนึ่งตัวจริงเหรอเอ้าโลต่อจริงครับ โอเคน้องเขาน่า จะ
All your life has led to this moment.
รีบโลเลยนะ โอ้เก็บเงินไว้ได้นะทุกคนมันจะเข้ารอบมอนแล้วนะครับแล้วก็มาเจอในส่วนของยอร์เดนครับเป็น ซิกใส่ร้านวิปครับ ว่าน่าจะไหวชิล ครับเพราะว่าไอ้นี่ตีเราลำบากเหลือเกินครับฟิชครับเนี่ยโดดมาแทงใครสตายหรือเปล่าเนี่ยไม่ตายนะครับเห็นปะ หนีหายไปเลยครับแล้วเรียบร้อยครับชนะไปครับ มาที่6-1เลยนะครับทุกคนโอ้โหเก็บบารอนไว้ด้วยทำบารอน3ดาวครับหยิบเป็นในส่วนของคาเคนฟูรี่นะอันนี้จริงๆต้องใส่ให้เบลเวตครับอุ้ย Aatrox 2ดาว2ตัวนะครับแล้วก็น่าจะโลเก็บตัว5บาทนะครับได้ Aatrox อีก1ตัวครับขาดอีก2ตัวเพียงเท่านั้น น่าจะมองไปที่ Aatrox 3ดาวนะครับทุกคนตรงนี้ ดูซิว่าจะมาตอนไหนมาหรือเปล่านั่นเองฮะ โอเคแล้วก็ไอเทมตรงนี้ขายตัวที่ไม่ได้ใช้ไปครับ Aatrox เหลือ2ตัวจะในส่วนของเวนครับใครสักเขายังไม่2นะครับทุกคนอุ้ยขายบารอนไป ครับตรงนี้เนี่ยอาจจะมองไปที่ไอ้นี่แล้วนะ Aatrox 3นะครับมีโลตรงนี้ช่วยด้วยนะ ได้อีกแบบทีละเท่าไหร่8บาทถูกปะ ครั้งทุกรอบนะตรงนี้ชนะไปครับ
The void and back.
ที่6-2ครับเนี่ยเงินเยอะเหลือเกินครับโลไปได้นะ Aatrox ขาด2ตัวครับซื้อตัว5บาทไว้ครับเดี๋ยวโลกันต่อ
All your life has led to this moment.
บารอนอีก 1ตัวครับจริงๆเนี่ยบารอน3ไหมเนี่ยออกเยอะเหลือเกินเนี่ย โอเค Aatrox ขาดตัวเดียวครับตัวนี้น่าจะโล Aatrox เลยหรือเปล่านะบารอนออกอีกแล้วครับ โลไปเรื่อยครับน่าจะออกยากนะแต่สุดท้ายนี่แบบออกยากแน่นอนนะ มันมี30แล้วโลต่อครับโล มาไหม มาไหม เก็บเงินไว้ที่20ครับคิดว่าไม่น่าโลต่อแล้วนะ
Have you seen my
เจอในส่วนของ
Tivers?
ซิกลาบิฟอาร์แองนะครับ น้องเขาโลต่อจริงว่ะทุกคนหรือว่าไหวหรือเปล่านั่นเองอ๋อ คนนี้ฟิต3ไปแล้วนะครับเอาว่ะ ไหวไหมไม่รู้ครับตรงนี้คิดว่าไม่น่าไหวกระโดดมาแทงแล้วหายไปเลยครับเนี่ยความน่าเกลียดของยอร์เดนครับถ้าเราปล่อยเขาไว้นานเนี่ยเราไม่ได้ที่หนึ่งนะเว้ยทุกคนเนี่ยมันฟิตหรือแบบเวก้ามันเสกแบบ4บาท3ดาวให้เราอยู่แล้วอะไอเทรดกระหลงโป้งเนี่ยเทรดน้ำลายยืดอะทุกคนแค่เกมครับต้องทำ Aatrox 3ดาวครับได้โลฟรีมา4โล ดูซิว่า จะมาไหมครับเพราะว่าตัวสุดท้าย Aatrox นี้เป็นตัวปลดล็อกนะน่าจะมายากอยู่นะครับ มาไหม มาไหมไม่มาครับตรงนี้คนนี้เป็น3ดากินนะครับทุกคน เดี๋ยวไหวหรือเปล่าครับคนนี้เป็น forward thinking ครับอุ้ย เขาจะทำไอ้นี่เหมือนกันนะครับทุกคน5บาท3ดาวนะครับทุกคน เขารวยจัดไง โอเคครับแล้วบารอนเราไหวไหมครับตรงนั้นอะไร3ดาวนะ อ๋อเคนเน่นนะ อ๋อฟีดอะฟีด3ดาวไหม โอ้โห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  เต็มบอร์ดครับตรงนี้ แต่เขาเก็บซิกด้วยนะจะทำ3ครับตรงนี้ แต่2คนสุดท้ายครับนี่โดน scam หรือเปล่าผมโดนบ่อยมากนะไอยอร์เดนเนี่ย scam เอาที่1ไปแล้วเราเอาที่2ครับเพราะว่าโดนฟีด3ดาวไง อ๋อตรงนี้ครับหยิบเป็นไททันครับน่าจะเล่นไปในส่วนของไอ้นี่เลยนะ Aatrox นะครับแต่คาเคนฟูรี่เนี่ยก็ไม่ได้ดีเนาะ โอเคครับตรงนี้ต้องแก้เกมแล้วครับ มีตัวเลือกอีกไม่ได้เยอะนะครับต้องแก้เกมแล้วครับ โลไปครับ โอเคแล้วมาจริงครับ Aatrox 3ดาวครับเรียบร้อยเลยครับ Aatrox 3ดาวจะขายตัวอะไรไปครับ เอแล้ว Aatrox 3ดาวครับเอ็ดออฟไนท์ด้วยฮะ เป็น8วอยครับขายเล็กไซไปครับเอามา Aatrox 3ดาวครับมีให้เห็นแล้วฮะ คนนี้เซนนาจะ3เหมือนกันครับดูซิว่าไหวหรือว่า Aatrox นี่ครับดูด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 ไงเลือดเหลือแบบ กระตึงหนึ่งอ่ะ แล้วหายไปเลยครับเรียบร้อยครับและนี่ก็คือ Aatrox 3ดาวนะส่วนใหญ่เนี่ย Aatrox 3ดาวคนไม่ค่อยทำกันนะครับผมก็เลยเอา คลิป B Cap ร่างทรงเอามาลงให้เพื่อนๆดูนะ Aatrox 3ดาวนั่นเองครับถ้าใครมีคลิปแบบนี้อยากได้ค่าขนมแบบนี้นะครับก็ส่งมาได้เลยนั่นเองครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับกดกระดิ่งให้ด้วยจะได้เจอกันบ่อยๆกดติดตามด้วยนะสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ Have a chill day ครับสวัสดีครับ
Richmanshop no1เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ TeamfightTactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม TeamfightTactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น เดี๋ยวก่อนทุกคนมี trick โคตรง่ายจาก LDPlayer มาฝาก ที่ช่วยให้ภาพเกมบนคอมของคุณคมขึ้นแบบเห็นผลทันที และยังปรับเป็นโมเดล iPad ได้ด้วยนะครับ เวลาเปิดช็อปหาตัวละครด้านล่างเนี่ย จะได้สบายตาขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง โดยขั้นตอนก็ง่ายๆครับ เพียง 1 เข้าไปที่การตั้งค่า LDPlayer คลิกที่การแสดงผล ความละเอียดขั้นสูง ปรับแต่งแล้วตั้งตามจอของตัวเองได้เลยครับ แบบนี้ภาพก็จะชัดไม่ยืดไม่แตกแล้วก็ดูโปรขึ้นแบบทันทีครับ ถ้าอยากได้แบบ iPad ก็ไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมกดโมเดล แล้วก็ปรับแต่งครับ แล้วตรงผู้ผลิตเนี่ยให้พิมพ์ว่า iPad จากนั้นกดบันทึก เท่านี้เนี่ยเกมก็จะ render แบบ feel iPad ได้ช็อปด้านล่างแล้วนั่นเองนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจดาวน์โหลด LDPlayer ก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ได้เลย